สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่า มันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus Nestle Siligrow ประโยชน์ทุกคำหม่ำเลย สนับสนุนโดย สวมหน้ากากให้สนิท ปิดจมูกและปาก ช่วยกันสู้โควิดจากสสส ซีรีแลกจูเนียประโยชน์ทุกคำหม่ำเลย
ฝั่งนู้นก็มาร้องทุกข์ก็ไม่อยากให้โดนให้หลวงพ่อรับไปละมั่งหลวงพ่อก็ใจดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษ กลมกล่อมนะครับวันนี้มาติดตามข่าวสารกันในช่วงบ่ายวันนี้เราคัดเลือกประเด็นที่น่าสนใจสามประเด็นมาฝากกันเรื่องแรกวันนี้เป็นเรื่องของการปรับครม.วันนี้นายกรัฐมนตรียืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการปรับครม.จะเกิดขึ้นภายในเดือนมีนาคมและที่สำคัญจะไม่มีคนนอกครับเรื่องที่สองวันนี้พาไปที่วัดเอี่ยมวรนุชหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของการที่อาจจะถูกคืนถูกเวนคืนที่ดินเพื่อใช้ในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงล่าสุดวันนี้เราติดตามไปเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีแล้วนะครับเพราะว่าทั้งรองปลัดกระทรวงคมนาคมทั้งรฟม.ออกมาให้ข้อมูลว่าจะไม่มีการเวนคืนที่ดินแล้วและอีกประเด็นประเด็นที่สามวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานมหกรรมกัญชงกัญชาสามร้อยหกสิบองศาเพื่อประชาชนที่บุรีรัมย์วันนี้วันแรกบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับแล้วก็พาไปดูเรื่องของตัวเลขราคาที่มีการซื้อขายกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าราคาพุ่งสูงขึ้นเพราะว่ามีความต้องการสูงมากทีเดียวเอาค่อยๆไล่เรียงกันไปครับหลากหลายประเด็นวันนี้ไปเริ่มต้นที่เรื่องของการเมืองก่อนการปรับครม.ก่อนหน้านี้ตามที่เรานำเสนอไปว่าอย่างเร็วที่สุด สิ้นเดือนมีนาคมหรือว่าอย่างช้าที่สุดต้นเดือนเมษายนแต่ว่าวันนี้กระชั้นเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าล่าสุดนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่มีคนนอกเข้ามานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีแน่นอนนะครับและที่สำคัญจะปรับครม.จะเกิดขึ้นแน่นอนในเดือนมีนาคมนี้ครับ ให้คุณผู้ชมไปดูโผครม.ใหม่ตอนนี้ถูกพูดถึงมีสองโผด้วยกันดูโผแรกก่อนโผแรก มีชื่อของนายสันติพร้อมพัฒน์ครับที่จะโยกจากรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยจะโยกขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการครับ แล้วก็มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรครับที่อาจจะโยกไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส แล้วถัดมาก็เป็นชื่อของอาจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์ที่จะโยกจากรัฐมนตรีช่วยแรงงานแล้วก็จะโยกขึ้นไป ที่รัฐมนตรีช่วยคลังนะครับขณะที่อีกชื่อหนึ่งมีชื่อของนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรอันนี้โผที่หนึ่ง แต่น้ำหนักโผนี้ไม่เท่าไหร่โผที่สองไปดูรายชื่อครับโผที่สองถูกพูดถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ แล้วถ้าโผที่สองเกิดขึ้นจะเป็นไปอย่างนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มจะถูกขยับถูกโยกจากรัฐมนตรีวัฒนธรรมไปเป็นรัฐมนตรีว่าการ ดี อี เอส ครับแล้วก็มีชื่อของนางสาวตรีนุชเทียนทองที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรม แล้วก็ล่างสุดครับชื่อของนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ก็จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการโผนี้ถูกพูดถึงอย่างมากทีเดียว หนึ่งในคนที่น่าสนใจจากโผนี้แน่นอนครับหญิงสาวตรงกลางนางสาวตรีนุชเทียนทองสสจังหวัดสระแก้วถ้าหากว่าไปดูประวัติเนี่ยเธอคนนี้เป็นหลานสาวของนายสนอเทียนทองเจ้าพ่อวังน้ำเย็น แล้วก็แน่นอนว่าสายสัมพันธ์ก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับพลเอกประวิตรมานานครับทีนี้พอในเจนหลานเนี่ยรุ่นหลาน ป๋าเหนาะ หลานของป๋าเหนาะเข้ามาเป็นสสของพลังประชารัฐตอนนี้มีอยู่สองคนด้วยกันคือนายฐานิตเทียนทองสสเขตหนึ่งของสระแก้วแล้วก็คือนางสาวตรีนุชเทียนทองอีกคนหนึ่งสสเขตสองของสระแก้วซึ่งทั้งสองคนเนี่ยย้ายมาอยู่กับพลังประชารัฐได้ประมาณสักสองปีทีนี้มีการวิเคราะห์กันไปอย่างนี้ว่าชื่อของคุณตรีนุชถูกระบุเข้ามาว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการไม่ว่าจากกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งก็ตามเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วในการที่จะต้องตอบแทนกันหรือไม่ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ครับสสบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐที่คนนี้ก็ไม่ธรรมดามีทั้งน้องชายมีทั้งภรรยาที่เป็นสสของพลังประชารัฐแล้วก็ยังมี connection ระดับบิ๊กเป็นเครือข่ายวิศวะจุฬาโดยคาดว่าจะได้รับแรงหนุนมาจากกลุ่มของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐด้วยนะครับที่จะผลักที่จะดันให้ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีสองชื่อนี้คุณตรีนุชและคุณชัยวุฒิก็เลยมาแรงในช่วงระยะหลังๆนี้มากทีเดียวทีนี้ไปดูเก้าอี้ของประชาธิปัตย์ครับ แน่นอนถ้าเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยก็จะต้องหาคนมานั่งแทนรัฐมนตรีช่วยคมนาคมก็คือนายถาวรเสนเนียมตอนนี้มีอยู่สองชื่อด้วยกันนะครับชื่อของคุณสาธิตวงศ์หนองเตยสสจังหวัดตรังเจ็ดสมัยแล้วก็ชื่อของนายประกอบรัตนพันธ์สสนครศรีธรรมราชห้าสมัยซึ่งอันนี้จะไม่ผิดไปจากนี้หนึ่งในสองนี้แน่นอนแต่ต้องรอคณะกรรมการบริหารและสสของพรรคลงมติคัดเลือกกันอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางกระแสการปรับครม.ครั้งนี้ก็มีเสียงเรียกร้องจากฝ่ายค้านก็คือพรรคเพื่อไทย นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแจ้งพรรคร่วมรัฐบาลให้ส่งรายชื่อรัฐมนตรีเพื่อปรับครม.ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคม โดยคุณอนุสรณ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำเหมือนกับว่าเป็นการปรับครม.ทั่วๆไปไม่มีอะไรผิดปกติทั้งที่เป็นจริงแล้วเนี่ยการปรับครม.ในครั้งนี้เป็นเพราะว่ารัฐมนตรีสามคนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งเพราะว่าถูกศาลพิพากษาจำคุกเพราะว่าเป็นแกนนำกปปส.ที่รวบรวมผู้ชุมนุมไปชัตดาวน์ประเทศแล้วก็ขัดขวางการเลือกตั้งซึ่งความสร้างความเสียหายอย่างมากก็เลยมีคำถามไปถึงนายกรัฐมนตรีครับบอกว่าในฐานะที่เป็นคนเลือกที่เป็นคนตั้งรัฐมนตรีเข้ามาแล้วมีปัญหาเนี่ยท่านนายกจะรับผิดชอบอย่างไรเพราะถ้าหากว่าเทียบกันกับผู้นำในต่างประเทศมีการบริหารจนเกิดความผิดพลาดแบบนี้ จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก ขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการปรับครม.ครั้งนี้ไม่มีปัญหานะครับมั่นใจว่าท่านนายกจะเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถมีความซื่อสัตย์เข้ามาทำงานให้เป็นไปในทิศทางที่ประชาชนคาดหวังแล้วก็บอกว่าขอให้เชื่อมั่นในตัวท่านนายกส่วนพรรคพลังประชารัฐก็ไม่มีการเคลื่อนไหวกดดันใดๆทั้งตัวนายกหรือว่ารองนายกก็คือพลเอกประวิตรในเรื่องของการปรับครม.ไม่มีการกดดันกันเกิดขึ้นส่วนเรื่องที่พรรคเพื่อไทยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองที่ว่าสมบัติก็ต้องผัดกันชมนั้นคุณธนกรบอกว่าไม่ได้ถือสาอะไรเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคฝ่ายค้านมานานคงอยากจะกลับมาเป็นรัฐบาลบ้าง ก็เดี๋ยวจับตาดูหลังจากนี้นะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ว่าอย่างน้อยๆก็แน่นอนละเราจะเห็นการปรับครม.อย่างแน่นอนในเดือนมีนาคมนี้ทีนี้ไปดูเรื่องของการเวนคืนที่ดินวัด ที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดที่มีประเด็นว่าจะถูกเวนคืนที่ดินเพื่อใช้ในการก่อสร้างรถไฟฟ้าล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้ามีข่าวดีครับเพราะว่าเรื่องของการเวนคืนจะไม่เกิดขึ้นแล้วครับ พระครูศรีสุตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเอี่ยมวรนุชท่านบอกว่าเดิมเนี่ยเมื่อปีห้าหกนะครับเจ้าหน้าที่ของรฟม.เข้ามาทำการตกลงกับวัดขอใช้พื้นที่สี่เมตรจากกำแพงวัดเข้ามาครับขอยืมเป็นพื้นที่ใช้ในการก่อสร้างเมื่อดำเนินการก่อสร้างรถไฟฟ้าเสร็จก็จะคืนให้เช่นเดิมไม่มีการเวนคืนกันแต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งมาสำรวจที่ดินมาปักหมุดแล้วก็กินพื้นที่เข้ามาประมาณหกเมตรแล้วก็แจ้งกับทางวัดบอกว่าพื้นที่ที่ทำการปักหมุดนั้นจะถูกเวนคืนให้เป็นพื้นที่ของรฟม.ซึ่งหกเมตรเข้ามาจากรั้ววัดเนี่ยจากกำแพงวัดเนี่ยมันอยู่ใกล้กับวิหารหลวงปู่ทวดรวมไปถึงเจดีย์ขาวที่ใช้ในการเก็บอัฐิของชาวบ้านมีอายุเกือบร้อยปีก็เลยมีการทำหนังสือท้วงติงไปยังรฟม.ให้ทบทวนใหม่อีกครั้งทีนี้รฟม.ก็ออกมาเปิดเผยออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการทบทวนอีกครั้งซึ่งหลังจากทราบว่าจะมีการทบทวนอีกครั้งเนี่ยพระครูศรีสุตาภรณ์ท่านก็บอกว่าสบายใจมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เครียดมาหลายวันเพราะว่าเสียใจที่ไม่สามารถช่วยอะไรชาวบ้านได้ครับ
ชื่นใจจริงๆ พูดไม่ออก เป็นปิติมาก สงสาร
อืม
แค่นี้
ไม่สบายใจตรงนี้
อืมใช่ อัฐินะอัฐิ ของญาติโยมนะ
แปลว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมาเราเรา เสียใจกับที่เขาทำกับทางวัดเรา
ไม่เสียใจหรอกจ้ะแต่ว่ามันไม่สบายใจที่ช่วยญาติโยมไม่ได้ แค่นั้นแหละ
ขณะที่นางสาวณภักนิสาอายุ หกสิบสาม ปีครับเป็นคณะกรรมการสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยของวัดเอี่ยมวรนุชก็อยู่ในพื้นที่วัดนี้เธอบอกว่าตอนนี้ก็ตั้งตารอคำชี้แจงของรฟม.ว่าท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเธอบอกว่าเธอเป็นผู้ได้รับผลกระทบถ้าหากว่ามีการเวรคืนครับ
ที่เรา ได้รับมาเนี่ย มันมีผลกระทบกับจิตใจค่ะ เนาะ ก็ขอขอฝากเนาะเราก็ไม่มีไม่มีพลังที่จะ ไปต่อสู้อะไรนอกจากสื่อเนาะจุดสำคัญที่นี่ หลวงปู่ทวด นะเหยียบน้ำทะเลจืด แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกที่ที่ที่เรากราบไหว้บูชาพระพรหม พระศิวลี พระบาง และพระประธานในโบสถ์ซึ่งหลวงปู่ทวดเป็นวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อาจารย์พ่อก็มีส่วนที่สร้างเนาะเพราะฉะนั้น หัวใจของวัดเอี่ยมวรนุชก็คือหลวงปู่ทวดวิหารหลวงปู่ทวด
ขณะที่ล่าสุดก็คลี่คลายมากขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยลงพื้นที่ไปสำรวจที่วัดแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อมวลชนบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องของการขอเวนคืนพื้นที่หกเมตรตามที่เป็นข่าวแต่ก็ยืนยันบอกว่าการปักหมุดเป็นการทำเขตสำรวจสิ่งก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าตามสัญญาเนี่ยเป็นเพียงการขอใช้พื้นที่ของวัดในการก่อสร้างเมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะคืนให้กับวัดตามเดิมโดยวันที่ แปด มีนาคมก็คือวันจันทร์หน้าเดี๋ยวจะเรียกรฟม.เข้ามาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ล่าสุดเลยนะครับรฟม.เองก็ออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันบอกว่าจะไม่มีการเวนคืนที่ดินแล้วเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปชี้แจงกับทางวัดแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ในสัปดาห์หน้าครับ อ่ะเราไปปิดท้ายพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานมหกรรมกัญชากัญชง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชนที่บุรีรัมย์ครับวันนี้วันแรกมีพิธีเปิดไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าเป็นกระแสอย่างมากทีเดียวนะครับนี่เป็นบรรยากาศการจัดงานมหกรรมกัญชากัญชง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชนที่บุรีรัมย์ครับพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศก็คึกคักมีนายสิทธิฉันวุฒิพรกุลอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังร้านรสดีเด็ดเป็นหนึ่งในร้านค้าที่มาร่วมงานนะครับก็บอกว่าเอาอาหารมาโชว์ในสองอย่างมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำซุปเนี่ยผสมกัญชาเอารากกับกิ่งกัญชามาต้มในหม้อน้ำซุปทำให้มีรสชาติอร่อยไม่ต้องใช้ผงชูรสครับ
ร้านรสดีเด็ดครับผมครับร้านรสดีเด็ด
มีส่วนผสมของกัญชาตัวไหนบ้าง
โอ้มีครับผมครับตอนนี้เรามีเรามีมาสองเมนูนะครับผมที่เราจะขายในงานกัญชากัญชงสามหกศูนย์ตอนนี้นะครับผมเมนูแรกก็คือรสเด็ดเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมที่มีส่วนผสมของกัญชาครับผมครับและเมนูที่สองก็คือผัดกะเพราแฮปปี้นั่นเองครับผมก็เป็นเมนูที่ว่าใส่กัญชาเป็นส่วนประกอบเหมือนกันนะครับผมรสเด็ดเราคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับกัญชาเนี่ยเป็นของคู่กันกับคนไทยมาค่อนข้างนานมากทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รสดีเด็ดเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพราะฉะนั้นเมนูที่เราใช้ในส่วนประกอบของกัญชา ซึ่งว่าโดยหลักกฎหมายเนี่ยที่เขาให้ใช้ได้ก็คือจะเป็นใบสดใช่ไหมครับใบแห้งก็ตามลำต้นหรือว่าจะเป็นรากนะครับเพราะฉะนั้นในตัวที่เราใส่เป็นส่วนผสมเนี่ยคือว่าเราใช้รากรากเนี่ยคือมาทำเป็นส่วนประกอบของน้ำซุปนะครับแล้วตัวก้านก็ตามก็จะเป็นส่วนประกอบของน้ำซุปเช่นกัน ส่วนตัวใบที่เป็นใบแห้งเนี่ยเราจะเอามาคั่วเพื่อเพิ่มความหอมของมันก่อน แล้วก็เอามาดองพริกน้ำส้มนะครับจะเป็นพริกน้ำส้มของทางร้าน ใช้เป็นส่วนผสมของใบกัญชาแห้งแล้วก็มาคั่วกับพริกให้มันมีเกิดความหอมขึ้นใช้แทนพริกป่นนั่นเองครับผมครับ
ขณะที่วันนี้คุณอนุทินไปเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับบอกว่ากัญชาเนี่ยจะเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับหลายภาคส่วนหลังจากนี้ครับ
ท่านคือผู้ฟีดวัตถุดิบทางการแพทย์ให้กับรพสต ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ชอบธรรมและเป็นสิ่งที่ทำได้ภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ และท่านยังสามารถสร้างรายได้ นะครับ ให้กับตนเองให้กับเพื่อนสมาชิกวิสาหกิจชุมชนไปพร้อมๆกัน ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะครับ วันนี้เราทำได้เพียงเท่านี้ก่อน แต่วันหน้า เราก็กำลังจะผลักดันให้ท่านให้ท่านทำได้มากกว่านี้นะครับ
ต้องยอมรับว่าบรรยากาศนี้คึกคักทีเดียวนะครับแล้วก็มีการนำอาหารนำเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนำไปนำเสนอภายในงานกันมากทีเดียวเพราะว่ามีส่วนผสมของกัญชาเชื่อว่าหลังจากนี้ก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นทีนี้ที่เราเห็นชัดเจนคือเรื่องของราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าต้องยอมรับว่าความต้องการสูงมากทีเดียวนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้วก็เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ